สวัสดีครับนี่จากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับ เราทำการทดสอบระบบนะครับ ก่อนจะส่งมอบลูกค้าอีกครั้งนะครับ ครับ ลูกค้าชัยภูมินะครับ อันนี้เป็น Japan หกนะครับ ครับ จากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับ เราทำการ test ระบบนะครับ ก่อนส่งลูกค้าชัยภูมินะครับ ตัวนี้เป็น Japan หกนะครับ เครื่อง แปดสิบสอง แรงม้านะครับ ทางร้านทำทำการเก็บสีให้นิดหน่อยนะครับ เพราะเอ่อนะครับตัวนี้ครับ ดูรอบๆครับดูรอบๆนะครับ ทางร้านการเก็บสีให้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ ครับเรา ถ้าสีมาสภาพดีเราจะไม่เก็บให้นะครับ เพราะสีเดิมจะสวยอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มันท่านเยอะหน่อยครับ ครับมาคือ roller นะครับ ตัวล่างครับ เอ่อก็ตัวนี้ทำการส่งมอบนะครับ ลูกค้าชัยภูมินะครับตัวนี้เรามา test ก่อนส่งนะครับ เดี๋ยวจะสักพักก็จะมีรถมารับนะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนนะครับ เราจะ อันนี้ครับเป็น Japan หกนะครับท่านใดสนใจรถเกี่ยวรถดำนานะครับ อุปกรณ์การเกษตรติดต่อทางร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะครับ ขอบคุณครับ